สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านแสนแซ่บนี่ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมากินที่ร้านนี้เนาะแต่พิเศษตรงที่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากินแบบ à la carte นะครับ เรามากินแบบบุฟเฟ่โดยปกติแล้วที่ร้านเนี่ยจะมีแบบ à la carte อย่างเดียวเนาะแต่ถ้าคุณอยากจะกินแบบบุฟเฟ่เนี่ย ต้องจองผ่านแอป Hungry Hub อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรน่ากินบ้างไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับสำหรับออเดอร์เนาะเดี๋ยวแนะนำก่อน มันก็สำหรับบุฟเฟ่นะครับ ที่จองมาผ่าน Hungry Hub เนี่ยก็จะได้ออเดอร์ตามนี้เลยนะครับ โดยที่เขาจะสาเราสามารถสั่งตัวพรีเมียมเมนูเนี่ยได้คนละหนึ่งเมนูเนาะนอกนั้นเนี่ยไม่อั้นนะครับ สั่งเท่าไหร่ก็ได้ภายในเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ อืมโอเค เดี๋ยวไปสั่งอาหารกันเลย นี่น้ำก็มาเสิร์ฟแล้วน้ำที่นี่มี สอง อย่างนะ นี่ก็คือกระเจี๊ยบพุทราจีน เดี๋ยวเรามาชิมดูซิว่าหวานแค่ไหนหอมแค่ไหน อืมสดชื่นดีอ่ะ ก็คือ ไม่ค่อยได้รู้สึกถึง พุทราเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่หวานมากดีดีดีสายสุขภาพต้องมาแล้วกระเจี๊ยบพุทราจีน
แก้วก็สวยมากเลยนะ <laughs> อันนี้เราสั่งมาเป็นแบบว่าเราไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ดีนะ ไม่หวานเลย อืมตะไคร้ไม่แรงเกิน ใบเตยนำกว่า ซึ่งก็ถูกจริตมาก เพราะถ้ากระไคร้เยอะเกินเนี้ยก็จะไม่ค่อยชอบ แต่ที่นี่โอเค
ว้าว ตอนนี้อาหารคือมาครบแล้วจ้า ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสัก สิบห้า นาทีเกือบยี่สิบ นาทีเนาะ เมนูนี้เอ้แปลกมากเลยอ่ะ ชื่อว่ายำเส้นดองแดงกุ้งฝอย นี่ข้างบนเขาจะโรยกุ้งฝอยนะครับ แล้วก็เม็ดกระถินมาด้วย ทางใต้เรียกว่าตอเบานะตอเบานะเนี่ย เออ นี่เรามาดูว่าเส้นดองแดงคืออะไร เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ดูนิดนึง ข้างในนี้มีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีอ่ามะละกอนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแบบนี้คล้ายๆขนมจีนอ่ะ เหมือนเส้นไอ้นี้เรียกว่าเส้นโบเกียคล้ายๆกันเลยอ่ะ ให้ดูเส้นดีกว่า นี่ เส้นโบเกียแบบนี้ นี่ เดี๋ยวลองชิมดูนะ รสชาติจะเป็นแบบแบบไหนบ้าง โอเค ต้องกินกับกุ้งฝอยด้วย จัดไป ว้าวไหนลองดูสิ รสชาติจะนัวหรือเปล่านะ อืมอืมแปลกนะ อร่อย มันได้ความแบบ กรึบๆของกุ้งด้วยอ่ะ ตัวกุ้งฝอยมากินกับเส้นกับส้มตำเนี่ยดีเลยนะ อืม อันนี้อร่อยอร่อย ใครมาต้องลองสั่งดูนะครับ อ่ะ อีกเมนูหนึ่ง อันนี้คือ ตำยอดมะพร้าว นี่ อันนี้คือตำยอดมะพร้าว ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มียอดมะพร้าวเนาะ แล้วก็ใส่หมูยอมาด้วย อ่า เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่ายอดมะพร้าวที่นี่อ่อนไหมนะ ถ้าตำยอดมะพร้าวอ่ะต้องเป็นยอดมะพร้าวอ่อนๆเนาะ ถ้าไม่อ่อนแล้วมันจะเป็นเส้นๆแล้วมันไม่อร่อย นะครับ นี่ชิมกันดู เราเอาน้ำออกนิดนึงนะ โซเดียมจะเยอะ อืม ว่ามะพร้าวอ่อนดีนะอืมรสชาติดีเลยไม่เผ็ดเกินไปที่นี่นะกินเล่นได้แต่ถ้าจะให้นัวต้องต้องนี้ มันต้องอย่างนี้ถ้าจะให้นัวเนี่ย ไม่งั้นมันจะเค็มสักนิดนึงเวลากินไปเยอะๆมันต้องจกข้าวเหนียวด้วย ขออนุญาตแบบนี้โอ้โหตอนแรกจะเอามือจกแต่ดูควันดูควัน ดูควันข้าวเหนียวมา มีจกมีพองอีก แล้วขออย่างนี้นะ จิ้มเลยนะ จิ้มแบบทั่วๆอย่างนี้ ทั่วอย่างนี้ อืมอร่อยพอจิ้มกับข้าวเหนียวแล้วมันแบบใช่เลยอ่ะ ดีดีดี นี่คือหมูย่าง คอหมูย่างนะครับแล้วก็นี่คือ ไก่ย่างแสนแซ่บนี่เรามาชิมทีละเมนูก่อน อยากให้เห็นอ่ะ คือคอหมูย่างที่นี่อ่ะ คือตอนแรกอ่ะผมมาสั่งแบบไม่มันเนาะแต่ที่นี่เขาบอกว่าน้องบอกไม่ต้องสั่งแบบไม่มันเพราะที่นี่ไม่มันอยู่แล้วเขาเอามันออกเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอ้เรามาชิมดูว่านุ่มไหมนะ นี่ ชิมดูก่อน อืม นุ่มดีอ่ะ หอมด้วย อืมขออีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่ง อืมความพิเศษคือนอกจากนุ่มแล้วอะขอบนอกๆของของตัวสันคออะมันกรอบๆด้วยอะเขาย่างมาแบบเฮ้ยดีอะ มีความแบบเออ อร่อยอะอืม โอเคเมนูต่อไปนะครับก็คือไก่ย่างแสนแซ่บดูนี่ความแซ่บของมันไม่รู้มันเพราะอันนี้หรือเปล่า แถมอีโต้จิ๋วมาด้วยจ้า นี่ไก่นะก็ย่างเป็นไม้ๆแบบนี้นะ วิธีการกินขอย่างมาไว้ที่จานเลยนะนี่ เขาย่างมาแบบเนื้อเน้นๆเลยนะ สามารถตัดแบบนี้เลย อุ้ยดีอ่ะ คือนุ่มแล้วมันไม่มีกระดูกอ่ะตอนแรกนึกว่าเสียบไม้มาแล้วมันมีกระดูกเนาะเฮ้ยไม่มีกระดูกอ่ะดีเลยดีเลย เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม นี่ น้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับก็คือนี่แบบนี้ เขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรไม่ไม่แน่ใจเนาะมันไม่ได้น้ำจิ้มไก่แบบหวานๆปกติอะครับ แต่มันมีพริกมาด้วยอะน่าจะแซ่บนะ ลองชิมดู อืม อืมหอม น้ำจิ้มหอมแบบเหมือนคั่วพริกด้วย แต่ขอโทษจริงไม่รู้ว่าเรียกอะไรจริงนะแต่ว่าอร่อยน้ำจิ้มเนี้ย อืมส่วนตัวคิดว่าดีกว่าน้ำจิ้มหวานๆนะเพราะว่า มันได้อีกรสชาติหนึ่งนะครับอร่อยมากไก่นุ่มมากแล้วก็ไม่มีกระดูกดูให้ดูไม่มีกระดูก อืม โอเคนี่เลย อันนี้คือเมนูพิเศษนะครับที่เราสามารถสั่งได้คนละหนึ่งที่เนาะเมนูพิเศษของที่นี่มันจะสั่งได้คนละหนึ่งที่วันนี้เรามาสองคนเนาะก็จะมีสั่งแซลมอนดองน้ำปลานะครับแล้วก็มีสั่งปลาทอดสมุนไพรอืมเอ้ยปลาทอดจะมะม่วง เดี๋ยวมาชิมนี้ก่อน ดูซิว่ามัน อร่อยแค่ไหนนะครับนี่ต้องชิมใส่น้ำนิดนึงด้วย โอเคเอาแบบเปล่าๆไม่ใส่ซีฟู้ดก่อนนะ อืม อืมดีเลยอ่ะ ตัวน้ำซอสตัวแบบซีอิ๊วเขาอ่ะที่ดองอ่ะหอมแล้วก็ไม่เค็มเกินไปเนาะ อืมอืมอันนี้ถือว่าดีอร่อยนะครับ นะเมนูต่อไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา นี่คือ ลาบหมู เมนู basic แต่ลองชิมดูว่ารสชาติเขาแบบไหน โอ้มีตับด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ มาจ้ะ อืม อืม อร่อยอร่อยไม่เผ็ดมาก ใครไม่กินเผ็ดมากก็คือสั่งได้นะโอเคเมนูต่อมาก็คือยำผักบุ้งทอดกรอบนั่นเองนี่เดี๋ยวเรามาชิมก่อนผักบุ้งเปล่าๆก่อนว่าแบบ กรอบแค่ไหนนะเดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงอยากให้ทุกคนได้ยินเสียง อืม กรอบเลยกรอบเลย แล้วที่ดีที่ดีให้ดู คุณไม่อมน้ำมันเลยอ่ะ บางทอดมานะบางเจ้าทอดมานะสีดำๆนะอมน้ำมันอันนี้คือไม่อมน้ำมันเลยดู ดีมากลองกินกับตัวน้ำยำมัน ขอแบบราดเยอะหน่อย ไปนะครับแบบนี้นะครับ อืม อืม อร่อย อร่อยจริง โอเคเมนูต่อมาก็คือ ยำหอยนางรม นี่ข้างบนแบบ top มาด้วยแบบกระเทียมเจียวหอมๆเนาะ นี่อุ้ยไม่ใช่กระเทียมเจียวขอโทษหอมเจียว ดูหอยก่อน ตัวไม่เล็กเลยนะจ๊ะตัวขนาดใช้ได้เลยอ่ะ แล้วก็แบบดูสีสันแบบแซ่บมากขอชิมต้องใส่น้ำมันนิดหน่อย ให้มันชุ่มๆหน่อย มาชิมดู ว้าว อืม หอยแบบฉ่ำมาก คือสดไม่คาวเลย ได้กลิ่นหอยนางรมแต่มันไม่ได้เป็นความคาวนะสด รสชาติกำลังดีเลยอร่อย โอเคเมนูต่อมานะครับอันนี้คือหมูทอดสูตรเด็ดเนาะ นี่หมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นสันคอนะครับเขาบอกว่าเป็นสันคอมาทอดเนาะแล้วก็จะโรยมาด้วยนี่กระเทียมเป็นกลีบๆแบบนี้เป็นเม็ดๆแบบนี้ทอดนะเดี๋ยวมาชิมตัวหมูก่อนว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม โอเคใส่น้ำจิ้มนิดนึงน้ำจิ้มแจ่วนิดนึง ปึ๊บโอเควางไว้ก่อน ชิมดูนะครับ ไปนะ อืม คือทอดมาแป้งบางที่ชุบแป้งทอดเนี่ยแป้งบางแล้วก็มีความกรอบโอเคอยู่นะครับหมูหมูมีความกรอบแล้วก็นุ่มเนาะเดี๋ยวลองมาชิมดูกระเทียมดูบ้าง ที่มันท็อปมาด้วย อืม นี่ ดูหน้าตากระเทียม ว้าว อ้าวเสียดาย กระเทียมที่โรยไว้สงสัยทอดไว้แล้วเนาะมันไม่ค่อยกรอบ ถ้ากระเทียมกรอบๆด้วยจะเด็ดมากเลยแต่อันนี้กระเทียมไม่กรอบก็อาจจะ แต่หมูโอเคอาจจะหักคะแนนเล็กน้อยนะเมนูนี้นะ มาเมนูนี้ก็คือไก่ทอดกระเทียมทองเอาจริงๆเห็นหน้าตาครั้งแรกกับเมื่อกี้หมูทอดอ่ะมันเหมือนกันเลย คือจริงๆแล้วเหมือนกันแน่นอนอันนี้คือเปลี่ยนเป็นไก่ทอดแทนอ่ะชุบแป้งมาถ้าดูภายนอกก่อนนะ คือมันจะชุบแป้งมาหนากว่าสันคอเมื่อกี้นะ อืมจะมีความเป็นไก่ทอดจริงๆ แล้วก็โรยกระเทียมมาเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราชิมดูก่อนสำหรับไก่ทอดนะครับ ชิมเปล่าๆดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง อืม คือตัวไก่ทอดอะกรอบนะดีเลยเหมือนหมูเมื่อกี้ก็ทอดมากรอบดี เนาะดีดีดี อืมเดี๋ยวดูกระเทียมมันนิด ดูว่ามันเหมือนกันเปล่า เหมือนกันเลยจ้ะ เหมือนกันเลยจ้ะ กระเทียมไม่กรอบจะหักคะแนน ถ้าใส่กระเทียมกรอบจะเด็ดเสียดายและนี่ก็คือเมนูพิเศษนะครับที่สั่งได้คนละหนึ่งเมนูเหมือนกันก็คือ ยำมะม่วงปลาทอดนั่นเองนะครับปลาของเขาก็ใช้ตัวกลางๆเนาะไม่ได้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดูสิ ว่าเขาทอดมาเป็นไงอุ้ยได้ยินเสียงกรอบจ้ากรอบจ้า ได้ยินเสียงชัดเจนเลยก็คือกรอบ แล้วก็ราดยำมะม่วงมาเนาะ อืม แบบนี้เดี๋ยวเรากินคู่กับยำมะม่วงสักหน่อย อืม โอเคเดี๋ยวชิมดู คำใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วกันลองดู อืม กรอบดีมากเลยอ่ะ น้ำยำก็ หวานหวานเค็มๆเนาะเปรี้ยวจากมะม่วงอืม
มาแล้วนะคะสำหรับปังเย็นของร้านแสนแซ่บนะคะ ตอนแรกเราจะสั่งปังเย็นมาหนึ่งแล้วก็ไอศครีมทรงเครื่องหนึ่งแต่พี่ๆพนักงานบอกว่าน้องมันใหญ่มากเลยนะออกมาดูของจริง ใหญ่จริงทุกคนใหญ่มากดีนะเนี่ยเขาเตือนก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับของหวานเราสู้ไหวอยู่แล้วที่เราจะไปกินของหวานนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมีตัวช่วยค่ะ เรากินสองเม็ด จะบล็อกได้สามร้อยแคล เรามาลองชิมกันเลยว่าปังเย็นของเขาจะเป็นไง ถ้าดูตรงนี้นะคะ ปังเย็นของเขาก็จะมีก้อนขนมปังคล้ายๆโทสต์เนาะใหญ่ แล้วก็ควานเอาเนื้อตรงกลางออกไปปิ้งนะคะ แล้วก็มีเครื่องค่ะ มีมันเชื่อมเอ่อวุ้นดำแล้วก็ลูกชิดนะคะ แล้วก็ราดนมข้นหวานมาจุกๆมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันละ ง่ำเลย มันคือ น้ำแข็งใส ใส่เฮลบอยแล้วก็ราดนมข้นกับขนมปังอร่อย อร่อยดีค่ะอร่อยแต่ต้องแบ่งกันกินกินคนเดียวไม่น่าหมด โอ้โหนมข้นจุกมากทุกคน นมข้นจุกๆดูสิ สวรรค์ของคนกินแบบน้ำแข็งใสแล้วชอบกินนมข้นอ่ะ ได้เลยที่นี่เลย ขนมปังเขาเขาเขาปิ้งมาเกรียมมากเลยกรอบอร่อยค่ะ ถือว่าโอเค
ใครอยากจะมากินตามพวกเรานะครับ ก็จองผ่าน Hungry Hub แล้วก็มากินบุฟเฟ่ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ รสชาติอาหารที่นี่นะ บอกก่อนเลยก็คือเป็นแบบใครที่ชอบแบบรสแบบอีสานอีสานแบบจัดจ้านเนาะอาจจะไม่ใช่นะครับจะเป็นรสชาติแบบเมืองเมืองหน่อยแล้วก็แบบขายคนต่างชาติด้วยนะครับ แต่กินได้เรื่อยๆนะครับ อร่อยแล้วก็ถ้าเทียบราคาแล้วทุกคนคงเห็นแล้วคุ้มมากนะครับสำหรับวันนี้นะ ใครที่ชอบช่องเราติดตามช่องเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วอยากให้เราไปรีวิวที่ไหนอีก บอกมาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป โอเค ไปก่อนนะครับวันนี้
Eat Art Channel